สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
PONYTHSHOPs
ไลฟ์รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับพี่ไบค์และน้
ของเล่นให้มากขึ้น กัน
องซันนะครับวันนี้น้องซันจริงๆมาซื้อกล่องนี้ไปแต่ว่าอันนี้พี่ไบค์รีวิวไปแล้ว <laughs> เลยไม่ได้รีวิวก็เลยจะรีวิวอีกตัวหนึ่งซึ่งอันนี้ออกมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้ก็หายากแล้ว
อยาก
หาไม่ค่อยได้แล้วอันนี้เป็นของน้องซันก่อนนะครับอันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
มัน
เป็นรุ่นตัวอะไร
ตัวฮีซูเปอร์ฮีโร่
ฮีโร่ ใช่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะฮะหรือว่าใช้ชื่อรุ่นว่า Ghoul Spirit นะครับซึ่งจะเป็นตัวสเปค
ต้า
ใช่สเปกตรานะครับก็จริงๆจะมีที่คาดผมด้วยแต่ว่าวันนี้น้องซันไม่ได้เอามานะครับตัวนี้ก็สวยนะลองดูใกล้ๆนะนี่เป็นแบบนี้เลย
ตัวนี้มันมีกระแตนด้วยแต่ไม่ได้เอามา
อ๋อมี stand ด้วยตัวนี้จะมี stand แล้วก็มีที่คาดผม
แล้วมันก็จะมีหนังสือ
มีหนังสือเป็นหนังสือการ์ตูนใช่ใช่นะครับอ่ะโอเควันนี้เราจะมาดูกันแบบว่า
เล่มเล็กๆใช่
detail ชัดๆของตัว CleO ดีกว่านะครับตัวนี้ชื่อว่า
โย
ใช่ถูกอะไรเอาใหม่1 2 3
ครีโอ
CleO De nile นะครับซึ่งเป็นรุ่นชื่อรุ่นว่า
กดแบบผี
กดแบบผีๆก็คือเป็นแบบ เป็น The Movie นะครับใช้ชื่อภาคว่า Ghouls Rule อันนี้จะเป็นการ์ด
ใช่
นะฮะเราจะมีการ์ดให้นะครับซึ่งการ์ดก็จะเขียนชื่อด้วยว่า CleO De nile แบบนี้นะ
ตอนนั้นเคยซื้อตัวนี้ไปแล้วตัวคอดิน
อ๋อ น้องซันมี
ตัว
คอดีแล้วนะครับ
พี่ใบลงคลิปไปแล้ว
อะไรนะ
พี่ใบลงคลิป
ลงคลิปไปแล้วใช่ใช่ใช่โอเคเรามาดูอุปกรณ์มีอะไรบ้างไหนน้องซันแนะนำ
มีหม้อน้ำ
หม้อน้ำซึ่งหม้อน้ำเนี่ยจะมีตัวกระบวยไว้ให้ด้วย
ใช่เป็นแบบตัก
ใช่ตักแล้วใส่ไหน
<laughs> ไม่
นี่ไง
อ๋อ
ใส่แก้วน้ำ
แล้วก็ดู
ใช่แล้วก็ดูดมันจะมีแก้วเนี่ยเห็นไหม มันจะมีแบบแก้วนะครับแล้วก็มีหลอดขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม
อันนี้นี่เป็นรูปมอมมี่
เป็นรูปมัมมี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
สัญลักษณ์ของครีโอ ที่ใส่ขนมเป็นคล้ายๆตะกร้า
ใช่เอาไว้ใส่
ขนม
เวลาเราไปถึงหน้าบ้านแล้วเราจะเอาขนมเราต้องเคาะประตูแล้วพูดคำว่า
ถ้าไม่ให้กังออก
จะไม่ให้จะหลอกใช่ไหมหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า trick or treat
ใช่ที่ก็ที่
ใช่แล้วและนี่คือมีอะไรด้วยเนี่ย
มีหน้ากาก
หน้ากากใส่ยังไงมาใส่
จึ๊บ
อย่างนี้นี่เขาให้ถืออย่างนี้
ใช่
นี่ ตัวนี้ ผมจะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆมีเขาเรียกว่า
ใช่ มีเพชร
ใช่มันจะมีวิ้งวิ้งอยู่ด้วยอยู่ที่ผมนะครับนี่
ใช่
หน้าตาเป็นไงสวยไหมปากสีอะไรเอ่ย
สีทอง
ปากสีทองแล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นเหมือนงูเลื้อยนะครับแล้วก็มีแบบว่า
ใช่
เป็นผ้าใช่เป็นผ้าข้างหลังนะครับ
ผ้าข้างหลัง เหมือนคอดีที่พี่ใบเพิ่งรีวิวไปเลย
รุ่นไหนเอ่ย
ที่เป็นงุ่นร้องเพลงเหมือนกัน
รุ่นร้องเพลงอ๋อตอนนั้นมันก็จะมีผ้าตรงข้างบนใช่ไหมแต่ว่ามันจะเป็นแบบฟูๆแต่ว่าอันนี้จะเป็นผ้าแบบผ้าชีฟองแล้วก็เพ้นลายที่เหมือนเป็นลายแบบลายอียิปต์นะครับเป็นลายสีทอง
ใช่ ใช่
นะครับตัวชุดก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้าซีทรูนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนเกาะอกสี
ทอง
ถูกต้องคือสีหลักของครีโอเนี่ยจะเป็นสี
ทอง
ถูกต้อง <laughs> นะครับเขาก็จะแต่รุ่นนี้จะมีเล่นสีเขียวเข้าไปด้วย
ใช่
นะครับข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าชีฟองแบบนี้รองเท้าสวยมากนี่รองเท้าเป็นสีเขียวแบบนี้
ใช่ เป็นตรงนี้เหมือนพีระมิดอียิปต์
ใช่หรอ
ใช่
อ๋อใช่จริงๆด้วยอันนี้เป็นเหมือนพีระมิดนะครับนี่ตรงต้น
อันนี้เป็นรองเท้าเป็นคริสตัล
ใช่แล้วเป็นคริสตัลสีเขียวว้าวสวยมากเลยทำไมน้องซันชอบรุ่นเนี้ย
ก็แบบ
สวยเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ไง
หน้ากาก ด้วยมีหน้ากาก
ไหนเราลองมาเล่นกันมาน้องซันจะเป็นตัวไหน
อันนี้ละกัน
ว่าไง
ว่าไง
<laughs> ทำไมเสียงเบาล่ะ เมื่อวานน้องไข่มุกมาใช่ไหมเราน้องไข่มุกบอกว่าอยากเล่นอย่างเงี้ยกับพี่ไบร์ทพี่ก็เล่นด้วยพอไปพูดสวัสดีจ้า
ไม่ได้
แล้วน้องไข่มุกก็เงียบ <laughs> แต่ว่าก่อนจะถ่ายคลิปพูดดังอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องพูดดังด้วยมา1 2 3สวัสดีจ้า
สวัสดีครีโอ
สวัสดีเอาเสียงเข้มๆก็ได้เอาเสียงเข้มๆก็ได้มา สวัสดี สวัสดีสเปกเตอร์เป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สวัสดีครีโอเป็นไงบ้าง
ไปไหนมาล่ะ ไปออกรบมาเหรอ หัวเราะอีกแล้วหัวเราะกันทั้งสองคนเลย โอเค วันนี้เราไปกันแล้วดีกว่าเนาะก็ ฝากผลงานมีผลงานไหม
ไม่
<laughs> ช่วงนี้ก็ปิดเทอมนะได้ข่าวว่า
ใช่
สอบผ่านทุกวิชาด้วยใช่ไหมครับนะเหมือนน้องไข่มุกเลย
ใช่แล้วก็ต้อง แต่ต้องก็วิชาหนึ่ง
อะไรนะ
แต่ต้องก็วิชาหนึ่งวิชา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะถ้าเกิดว่าเราแบบว่าต้องซ่อมอะไรเงี้ยครั้งหน้าเอาใหม่เนาะก็เราก็ขยันให้มากขึ้นใช่ไหมครับ เทอมหน้าน้องซันจะขยันมากขึ้นหรือเปล่า สัญญาก่อนสัญญาแล้วนะสัญญาแล้วสัญญาแล้วโอเคงั้นวันนี้พี่ไบค์กับน้องซันไปกันก่อนนะครับไปละบ๊ายบา
บ๊าย
อย่าลืมกด
ย
Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOPs Official TV ด้วยนะครับ